สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ด้วยกันเช่นเคยค่ะ กับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้เราเจอกันเป็นวันที่ 17 สิงหาคม 2565 ค่ะ เจอกันช่วงเช้าๆ เจอกันแบบนี้นะคะ ก็ไม่พลาดเลยนะคะ ที่จะพาทุกท่านไปรีวิวรถอีกแล้ว สำหรับคันที่จะพาทุกท่านไปรีวิวในวันนี้ค่ะ เป็นคันที่จอดอยู่ด้านหลังปีใหม่ตอนนี้เลยค่ะ กับรถรุ่น 2 ประตู Hi-Lander 1.9 LDA นะคะ ตัวเริ่มต้น 2 ประตูยกสูงนะ กับสีบรอนซ์เงินค่ะ รุ่นนี้มีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 4 สี จะมีสีบรอนซ์เงิน สีดำ สีเทาลัมโบ แล้วก็สีขาวไซบีเรียนไวท์ ซึ่งสีขาวไซบีเรียนไวท์ราคาก็จะถูกเพื่อน ราคาก็จะถูกกว่าเพื่อนไปอีก 7,000 บาทนั่นเองนะคะถ้าสีอื่นราคาที่ 740,000 นะคะ เป็นสีขาวราคาที่ 733,000 ขออภัยนิดนึงนะคะ พอดีหยุดยาวไปนิดนึงนะคะ ประมาณ 3 เดือนเนาะ เนื่องจากลาคลอดนะคะ อะไรอะไรอาจจะไม่เป๊ะ ขออภัยด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวยังไงก็เจอกันแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้พาท่านไปรีวิวกับรถคันนี้เลยละกันกับ 2 ประตู Hi-Lander 1.9 LDA สีบรอนซ์เงิน ราคาค่าตัวที่ 740,000 บาทถ้วนนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถทัก inbox หาปีใหม่ค่ะ ตามลิงก์ข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะ หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่ อีซูซุ เพจ อีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่ หน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยเนาะ พูดมาซะยาวนะคะ ไปกันเลยละกันเนาะ ไปรีวิวกับรถรุ่นนี้ 2 ประตู Hi-Lander 1.9 LDA สีบรอนซ์เงินค่ะ สำหรับคันนี้ 2 ประตู Hi-Lander 1.9 LDA สีบรอนซ์เงินนะคะ หล่อแบบ เรียบๆ เดิมๆ ออกจากศูนย์นะคะ ออกจากโรงงานเนาะ คันนี้ราคาค่าตัวที่ 740,000 บาทค่ะ รุ่นนี้มีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 4 สี มีสีบรอนซ์เงิน สีดำ เทาลัมโบ แล้วก็สีขาวไซบีเรียนไวท์ สีขาวไซบีเรียนไวท์ราคาอยู่ที่ 733,000 นะคะ ก็คือถูกกว่าเพื่อนไปอีก 7,000 บาทนั่นเอง สำหรับรุ่นนี้เดิมๆนะคะ ก็ถือว่าสวยภูมิฐานมากๆกันเลยทีเดียว ถือว่า detail รายละเอียดของเขาถือว่าน่าใช้อีกรุ่นหนึ่งคันหนึ่งกันเลยทีเดียว แล้วก็ราคาไม่แพงมาก ตัวเริ่มต้นในส่วนของ 2 ประตูยกสูงนั่นเองนะคะ มาดู detail ในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะคะ ตัวนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ Isuzu Vision by LED ค่ะ Super Daylight อยู่ภายในโครมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์เลยนะคะ ไฟสูงไฟต่ำอยู่ภายในหลอดเดียวกันนะคะ แล้วก็ดีไซน์ไฟเลี้ยวไม่แยกจากโคมด้านบน มาอยู่ด้านล่างค่ะ ออกแบบเรียงเป็นแนวตั้ง รับกับในส่วนของไฟตัดหมอก ซึ่งตัวนี้นะคะเกรด LDA ไฟตัดหมอกยังคงเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะ ซึ่งแสงของเขาจะเป็นแสงสีเหลืองนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าด้านหน้านะคะ กระจังหน้า Double Dimension สี two-tone นะ ก็จะมีลักษณะ ดีไซน์การออกแบบจะเป็นเขี้ยว 2 ชั้นขนาดใหญ่ ซึ่งในแต่ละเขี้ยวแต่ละชั้นนะคะ ก็จะเป็นสี two-tone จะเป็นสีเทาเมทัลลิกกับสีโครเมียมลากยาวตั้งแต่ด้านซ้ายจรดด้านขวาแบบนี้นะ มาพร้อมกับโลโก้ Isuzu โครเมียมขนาดใหญ่แบบนี้เลยค่ะ ผสมผสานกันกับในเรื่องของช่องระบายลมที่มีขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ ก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าสีนี้นะคะ สีบรอนซ์เงินก็ดูแลรักษาง่ายนะคะ โดนฝุ่นโดนอะไรก็ไม่ค่อยเปื้อนนะคะสำหรับคันนี้รถโชว์ก็ ถ้าตามหลักความจริงนะ ก็จะมีฝุ่นอยู่นิดนึงนะคะ แต่เวลาเราถ่ายกล้องแบบนี้ก็คือใสปิ๊งเลยนะคะ ก็คือไม่เปื้อนนั่นเองเนาะก็ถือว่า ดูแลรักษาง่ายนะคะ ตัวนี้เกรด LDA ค่ะล้อแม็กอลูมิเนียมอัลลอยนะคะ จะมีลักษณะเป็นสีตะกั่วแบบนี้นะก้านใบพัด นะคะดีไซน์เป็นก้านใบพัดแบบนี้ 6 ก้านใหญ่ๆเนาะยาง Bridgestone ค่ะ ตัวนี้ซีรีส์ยางอยู่ที่ 255/65 R17 นะ ตัวเลขของเขาอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของช่วงล่างนะคะ ตัวนี้ ช่วงล่างคอสปริงอิสระปีกนก2ชั้นมาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สเหล็กกันโคลงช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลแล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ ตัวนี้โลโก้ Hi-Lander อยู่ด้านข้างจะเป็นโครเมียมมาแล้วนะคะ กระจกข้างซ้ายขวาเป็นสี two-tone ด้านบนสีเดียวกับตัวรถ ด้านล่างจะเป็นสีดำด้าน มีไฟเลี้ยวอยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวา เป็นหลอด LED มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มือจับตรงนี้จะเป็นโครเมียมนั่นเองค่ะ บันไดข้างสี two-tone จะเป็นสีดำนะคะตัดกับสีเทาตะกั่ว เนาะ มามองมุมด้านหลังนะคะ ตอนนี้ในส่วนของช่วงล่างก็จะเป็นแชสซีขนาดใหญ่นะคะ ออกแบบมีลักษณะสอดประกบกัน3ท่อน ก็ช่วยในเรื่องของการบรรทุกน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้น ช่วงล่างสุดของเขานะคะ ก็จะเป็น แหนบเหนือเพลามีแหนบทั้งหมดอยู่3แผ่นด้วยกันนะคะ ไฟท้าย Duosonic ค่ะ ดีไซน์ เอกลักษณ์ประจำรุ่นตัวพลานุภาพพลิกโลกตั้งแต่ 2020 มาเลยนะ ตัวนี้นะคะดีไซน์ของเขา จะออกแบบมาเป็นหลอด LED นะคะ ออกแบบรอบๆโคมตรงนี้ทั้งตัวด้านบนและตัวด้านล่าง Duosonic คือเวลาเราเปิดไฟแสงไฟจะส่องสว่างรอบๆทั้ง2ดวงพร้อมๆกันสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นหลอด LED มองเห็นได้ชัดเจนเพิ่มความปลอดภัยให้ผู้ขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ คือรถที่ขับรถตามหลังเรามาก็จะมองเห็นเราได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเอง โลโก้ DDI โครเมียมนะคะมือจับด้านหลังเป็นโครเมียมมาพร้อมกล้องมองหลังแบบ Built-in โลโก้ด้านนี้ก็จะเป็น Isuzu D-Max ที่เป็นโครเมียมมาให้แล้ว กันชนท้ายนะคะ ออกแบบล่าสุดออกแบบมาให้ขึ้นลง2สเต็ปขึ้นลงง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้น เป็นแบบ Built-in นะคะ สีเดียวกับตัวรถ ทำให้และดูลงตัวกันมากขึ้นนั่นเองนะคะ ไฟเบรกดวงที่3อยู่ด้านบนนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ถือว่ากับสีนี้รุ่นนี้ตัวเริ่มต้นถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคากันเลยทีเดียวราคาอยู่ที่ 740,000 บาท ในส่วนของเรื่องเงื่อนไขโปรโมชั่นก็สามารถทัก inbox สอบถามปีใหม่เพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านไปรับชมในส่วนของด้านในเนาะ เปิดมาด้านในแล้วนะคะ ตัวนี้เปิดมาด้านในแผงประตูตรงนี้จะเป็นแบบ soft touch หุ้มด้วยผ้าเป็นผ้าพรีเมียมนะคะ ปุ่มควบคุมต่างๆ ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้น สำหรับเกรด LDA นะคะ ปุ่มพวกนี้ยังไม่ใช่ เป็นดำ piano black นะคะ <coughs> วัสดุของเขาหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ ตัวเริ่มต้นเนาะก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าเป็นเกรด Z ก็จะได้แบบสไตล์หรูหรามากยิ่งขึ้น ก็ลองไปคิดวิเคราะห์พิจารณาดูอีกทีนึงจะเอาเป็นเกรดไหนรุ่นไหนดีนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ แผงประตูด้านล่างตรงนี้สามารถใส่ขวดน้ำได้ถึง 1.5 ลิตรกันเลยทีเดียว แล้วก็ในส่วนของคอนโซลนะคะ ตัวนี้ก็จะได้ถุงลมนิรภัยอยู่ 2 ลูกนะคะ ด้านซ้ายและด้านขวาสำหรับรุ่นนี้เนาะ หน้าจอเครื่องเล่นทัชสกรีนขนาด 7 นิ้ว รองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แอร์ manual นะคะ 3 จุด ที่ทางลมแอร์ พัดลมแอร์ แล้วก็น้ำยาแอร์นั่นเองนะคะ เวลาเปิดแอร์ให้เปิดปุ่ม AC ด้วยนะคะ ไม่งั้นแอร์จะไม่เย็นนะคะ เห็นในเพจเขาถามกันเยอะเลยว่า Isuzu แอร์ไม่เย็น อย่างน้อยกดปุ่ม AC ด้วยนะคะ ไม่งั้นแอร์จะไม่เย็นเนาะ วิธีการใช้งานแอร์ที่ถูกต้องก็คือขึ้นรถปุ๊บ เปิดน้ำยาแอร์ให้สุด พัดลมแอร์ให้สุดนะคะ เมื่อห้องโดยสารเย็นแล้วก็ค่อยหมุนกลับมาครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งประมาณนี้เนาะ แล้วก็ถ้าก่อนจะจอดนะคะ ก็เอาสักประมาณสัก1 นาทีแล้วกันเอาง่ายๆอย่างน้อย1 นาทีนะคะ ให้ปิดแอร์ให้หมดนะคะ แล้วก็เปิดพัดลมแอร์ให้สุดนะคะ เพื่อพัดลมแอร์จะไล่น้ำยาแอร์ที่ตกค้างภายในช่องแอร์ออกมาให้หมด เวลาใช้รถระยะยาวนานๆนะคะ แอร์จะไม่อับเนาะ ก็อันนี้คือเป็นวิธีการใช้งานแอร์เบื้องต้นนะคะ ก็ลองเอาไปใช้งานดูแล้วกันเนาะ เห็นเขาถามมาในเพจกลุ่มAll New Isuzu เนาะว่าแอร์ไม่เย็นนู่นนี่นั่นนะคะ ลองเอาวิธีของปีใหม่ไปใช้ดูแล้วกันเนาะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็สามารถเสียบช่อง USB ได้นะ ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือได้นะคะ จะใช้ตรงนี้หรือว่าจะซื้อที่เชื่อมต่อมาสามารถเสียบตรงนี้ได้ด้วยนะคะสำหรับตรงนี้นะคะที่เสียบช่อง USB ตรงนี้นะ มันก็สามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบมีสายได้ด้วยนะคะ ก็เสียบตรงนี้ได้เลยนะ ถัดมาตรงนี้นะคะ ในส่วนของเกียร์นะ ก็จะเป็นเกียร์ 6 สปีด 1 2 3 4 5 6 เวลาเข้าเกียร์ถอยสังเกตเห็นไหมคะ ตัว R จะอยู่ข้างเกียร์ 1นะ แต่วิธีการจับหัวเกียร์ก็คือเอามือจับนะคะ แล้วก็เอานิ้วชี้กับนิ้วกลางนะคะ สอดลงไปแล้วก็ดึงขึ้นแบบนี้นะคะ ก็ดันไปด้านหน้า ประมาณนี้นะคะ แบบนี้ไม่ได้เสียบกุญแจค่ะมันเลยไม่ขึ้น ประมาณนี้ถ้าเข้าเกียร์หนึ่งก็ไม่ต้องเกาะนะคะก็ช่วงชักสั้นเข้าเกียร์ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้นสำหรับเกียร์รุ่นใหม่นะ พวงมาลัยนะคะตัวนี้ก็จะเป็นยูรีเทนอยู่ยังไม่ได้หุ้มหนังนะด้านซ้ายก็จะมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยมาให้ด้วยนะคะส่วนด้านนี้นะคะนี่จะมีปุ่มปรับไฟหน้าออโต้4ระดับ 0 1 2 3 ขับขี่ทั่วไปอยู่ที่0บรรทุก300โลอยู่ที่1 600โลอยู่ที่2หรือมากกว่านั้นอาจจะเป็น3ก็ลองไปปรับใช้งานดูอีกทีหนึ่งละกันนะคะ สำหรับตัวนี้เกรด LDA นะคะในส่วนของดีไซน์ของเบาะนะยังเป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะคะ ดีไซน์ใหม่ลวดลายของเขาจะเป็นแบบนี้เลยเนาะตัวนี้ปีกข้างสองข้างมีขนาดใหญ่นะคะเวลานั่งก็จะรับกับสรีระของเรานะคะช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วยแล้วก็ดีไซน์ในส่วนของการเย็บเบาะนะคะตัวนี้เย็บด้วยด้ายสีเทานะคะเย็บด้วยความประณีตพิถีพิถันตลอดเส้นสายกันเลยทีเดียวเนาะถือว่าสวยงามมากถึงจะเป็นเบาะผ้าพรีเมียมก็ดีไซน์ไม่แพ้ไปกว่าเกรด Z เลยก็คือรูปลักษณ์ของเขาเหมือนกันนะคะแตกต่างที่เบาะหนังกับเบาะผ้าแต่ตัวนี้เป็นผ้าพรีเมียมนะคะก็จะไม่ค่อยซับฝุ่นเท่าไหร่ ก็ถือว่าโอเคทำความสะอาดง่ายอยู่นะคะ ก็ห้องโดยสารสังเกตพื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้าก็ถือว่ากว้างขวางมากๆกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยนะคะ ตัวนี้นะจะเป็นเครื่องยนต์ 1,900 นะคะเดี๋ยวไปรับชมห้องเครื่องกันก่อน สำหรับรุ่นนี้นะคะเครื่องยนต์ 1,900 เนาะแรงม้าสูงสุดอยู่ที่150แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่350นิวตันเมตรนะ ตัวนี้สังเกตนะคะการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์เขาจะจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึงค่ะช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนักแล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองนะคะ หนึ่งสำหรับรุ่นนี้อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันหรือการประหยัดน้ำมันนะคะก็สามารถดูจาก Eco Stick ได้เลยเนาะตรงนี้นะคะก็ สภาวะมวลรวมนะคะอยู่ที่ 14.9 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะอันนี้เอาแบบกลางๆรวมๆเนาะแต่ถ้าสภาวะในเมืองก็จะอยู่ที่ 8.8 นะคะนอกเมืองก็จะอยู่ที่ 5.5 ประมาณนี้นะคะ ฉะนั้นอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงตัวนี้เราดูตรงนี้ดีกว่านะคะ 14.9 กิโลเมตรต่อลิตรก็ โดยประมาณนะคะก็ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็จะขึ้นอยู่กับการขับขี่ของผู้ใช้งานรถแต่ละท่านอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับท่านใดค่ะที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมกับรถรุ่นนี้ 2 ประตู Hi-Lander 1.9 LDA นะคะคันนี้ราคาเงินสดนะคะค่าตัวของเขาที่ 40,000 บาทถ้วน ลูกค้าท่านใดที่สนใจสอบถามเพิ่มเติมสามารถทัก inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์อยู่ล่างตรงนี้ได้เลย หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่อีซูซุเพจอีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่ หน้าตาประมาณนี้ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ปีใหม่มีบริการรับจองออนไลน์ค่ะ ลูกค้าโอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทปลอดภัยมั่นใจ 100%บริการทำสัญญาถึงหน้าบ้านถึงที่ทำงาน หรือสะดวกที่ไหนก็สามารถนัดทำสัญญาได้นะคะ สัญญาอนุมัติเดี๋ยวรอรับรถกันอีกทีหนึ่งนะคะ กรณีต่างจังหวัดก็พูดคุยกันได้ค่ะสำหรับการส่งต่างจังหวัดก็จะมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นก็เดี๋ยวพูดคุยกันได้ลองทัก inbox เข้ามาสอบถามกันเพิ่มเติมก่อนได้นะคะ ติดเครดิตบูโรแบ็กลิสนะคะ โทรเข้ามาปรึกษากันก่อนได้เนาะเดี๋ยวจะช่วยหาทางออกให้อีกทีหนึ่งค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่อุตส่าห์รับชมคลิปจนจบ ยังไงก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปีใหม่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีนึงค่ะ บ๊ายบาย